อยู่ตรงแถวไอ้แถวนั้น ลำไยป่า เล็ก
แล้วนี่เดี๋ยวไปไหนต่อ
ไปไหนอะ
เนี่ยเสร็จแล้วไม่ไปไหนต่อ
ทำไปไหนพ่อกูมา
โอ้ยตายตายตาย อะไรนะมด เหนื่อยปะที่รัก
ไม่เหนื่อยจ้ะ
พอแหละ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าเหนื่อยใจ
อุ้ย
ที่อยู่กับไอ
อุ้ย
จบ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  มดเหนื่อยไหม
ทำไมกลับหัวงั้นน่ะ กล้องทำไมกล้องกลับหัว
ไม่รู้
ตั้งเอออย่างนี้อีก อีก
พอจบเนาะ
นี่มันถ่ายกล้องกลับหูเลยสัส